สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดใหม่หาปืน คู่เขาเรียกปืนอะไรวะปืนแมวหรือเปล่า ไปดูกันเลย หาห้องโคตรนานเลยเชี่ยเอ้ยแล้วก็รอเวลาหน้าล็อบบี้ ตีคนเล่นตีไปตีมารอกดเข้าห้องหาปืนกันเลย Let's go ตอนนี้เราก็เข้าเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็อ่านแชทเพื่อนนิดนึง แล้วก็หาว่าจะลงตรงไหนกัน ก็ speed คลิปเลย let's go รีบหาของหาของหาของแล้วก็รีบหา จังหวะนี้ก็รีบลงหาของหาของหาของแล้วก็หาของ หาปืนไม่เจอแล้วเพื่อนก็ตาย เรียบร้อย ก็คือโชคนั่นเอง แล้วก็แหกปากพูดอยู่ได้ ตอนนี้ยังไง วิ่งไม่เจอสักทีฮะ ให้เดา ตานี้จะเจอหรือเปล่า ไปหากันต่อเลย let's go ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมเพื่อนออก ผมไปหาว่าเพื่อนโปรนั่นเองอุตส่าห์พูดเล่นนะเนี่ย มันเป็นโหมดวิ่งไวอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วโว้ย เข้าใจปะเนี่ย แม่งเอ้ย จังหวะนี้ก็วิ่งหาปืนแมวไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอบแชทเพื่อนไปแล้วก็ฟาร์มศพที่เขายิงไว้นะครับผม เสียงน้องเข้าไม่ต้องตกใจแม่งเล่นเกมเสียงดังชิบหาย โอ้โห ขับรถหาของไป speed รถ let's go speed ไป speed ไป speed ไป จังหวะนี้ คิดดูครับผมขนาดสถานการณ์นี้จะเจอคนแล้วยังตอบแชทเพื่อนได้อ่ะ ตอบได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว จังหวะนี้คนโอ้โหโอ้ยโดนยิงหลังดีนะ โดนกระทะเน้นๆ แล้วก็ยิงโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดครับผม โอ้โหแตกครับน้องๆเรียบร้อยแตกหนึ่งโอ้โหอ้าวเพื่อนข้างหลังที่เราย่อให้ตายไปแล้วนะครับผมเก็บของแล้วรีบเข้าวง ตรงนี้แหละจะเจอคนแน่นอน นี่ไง แล้วแม่งก็เล่นลิ้นด้วยนะทำตัวย่อวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะ แล้วมันก็มาฟันเรา แล้วเราก็ฆ่าทิ้งแม่งเลย เมื่อเราเจอคนเล่นลิ้นก็ต้องเล่นลิ้นกลับสักหน่อยนี่ใส่ของโชว์แล้วเขาก็ตายไปที่เรียบร้อย <coughs> แล้วเราก็เก็บของนิดนึงแล้วก็เข้าวงไป เข้าวงโอ้โหบอกเลยวงเจ็บมากๆ เจ็บสุดๆอ่ะ นั่งปั๊มยาแล้วก็มีรถเดาเลยมีรถมา ประมาณนั้นน่าเห็นไหม รถแล้วก็ยิงเรียบร้อยโดนมอเตอร์ไซค์ชนทีนึงแล้วมอเตอร์ไซค์ก็เสือก โอ้โหแม่งเอ้ย จบเกมเลยไปดูเกมที่2กันเลย ขออภัยตอบแชทเพื่อนเพื่อสนทนานิดนึงห้องเกมที่2กันเลย let's go ไปแล้วก็อยู่หน้าล็อบบี้ มาที่เรียบร้อยเพื่อรอเข้าเกม ประมาณนั้นแล้วก็เก็บ ที่เขาแจกไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าเกม เข้าเกมเสร็จ ไปหาของต่อ ลงที่หมู่บ้านริมน้ำ บอกเลยสีฟ้าแต่มีคนเยอะจังหวะนี้บวกเลยพูดผิดไม่ใช่ว่าเยอะหรอกนะตีหนึ่ง
ก็เจาะไอวอลช่วยเพื่อนยิงไปเรื่อยๆแล้วก็ตาย
ไม่ต้องตกใจหรอกนะทำไมผมได้คิวผมก็ลาดเพื่อนมานั่นเองแล้วก็ยิงคนแตกหนึ่ง
จังหวะนี้ศัตรูนั่งตั้งไอวอลตั้งไอวอลเรียบร้อยจังหวะนี้เจาะ
แล้วเขาก็พยายามจะชุบกันเพื่อนก็ช่วยเจาะเราก็เจาะแล้วเพื่อนก็ลาดคิวเราเหมือนเดิม
เราก็ตั้งไอวอลชุบเพื่อนไปที่เรียบร้อยเราก็โดนบาเลตเรียบร้อยฮะ
แล้วก็นั่งตั้งไอวอล ที่เรียบร้อย มันคลิปมันเร็วมากเพราะ speed นั่นเอง จังหวะนี้ปั๊มยาปั๊มยารีบวิ่ง บอกเลยมันมาฝั่งซ้ายแน่นอนเพื่อนก็วิ่งหนีไป เราก็กระโดดชาร์จแม่งเลยเรียบร้อยแต่งหนึ่ง ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละ คนอ่ะ แล้วก็ฟาร์มอย่างสบายใจ speed เลยละกัน จะเล่าให้ฟังจากนี้ก็หาของหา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 ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็เพื่อนก็วิ่งเร็วเหมือนตาที่แล้ว พอรู้นั่นแหละ โดนเพื่อนหลอกว่าให้สีฟ้าหมดจังหวะนี้เจอคนโอ้โห
ตอนแรกเพื่อนบอกสีฟ้าหมดจะทำให้วิ่งเร็ว
กดสีฟ้าไปสี่อันวิ่งเท่าเดิมต้องดูหน่วยค่ามันด้วยว่าเป็นหน่วยค่าอะไรมันถึงจะวิ่งเร็วเข้าใจไหมจังหวะนี้ก็ยิงช่วยเพื่อนหรือเรียกว่าลาดนั่นแหละเพื่อนเข้าไปบดแต่ก็ช่วยอยู่ห่างๆนี่แล้วก็แตกหนึ่งลาดเพื่อนหนึ่งคิวชิวๆสบายๆก็วิ่งไปเก็บของ วิ่งฟาร์มของไปเรื่อยๆฟาร์มของเพื่อหาปืนอันนั้นนั่นเอง ปืนแมว ถามว่าในกล่องศพมีไหมน่ะเหรอตอบตัวว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย จากนั้นก็หาฟาร์มหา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 ทุกกล่องศพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฟาร์มเสร็จก็ ไปหาคนต่อเพื่อหาปืนแมวนั่นเอง ทิ้งของบ้างนิดหน่อย แล้วก็ไปต่อเลย ไม่ต้องตกใจทำไมผมสโลว์ลงเจอคนนั่นเองนั่งตั้งไอวอลไปหนึ่งทีปาระเบิดใส่แม่งไม่โดน ไม่อยู่ค่ะไปหนึ่ง จังหวะนี้ตายเรียบร้อยเพื่อนตายสองเหลืออีกคนหนึ่งกระโดดยิงโดนลุมไม่ไหวแตกหนึ่งตาย จบ ข่าว ไปตาต่อไปหา
เริ่มเกมกันเลยนะครับผมไป
Surprise motherfucker โป้งแตกเรียบร้อย เก็บของชิวๆเก็บของชิวๆเลยโอ้โหแต่ก็ยังไม่เจอปืนที่เราหาอยู่ดี Surprise motherfucker อีกแล้ว
จะเจอไหมเนี่ยโอ้โห
วิ่งมาต่อหน้าต่อตาก็ตายครับผมเรียบร้อย
หลายเกมแล้วนะเนี่ย <coughs> สุดยอดสุดยอดหาของต่อไป speed ต่อ
ไปดูหน่อยมีปืนแมวหรือเปล่าไม่มี ไม่มี ไม่มีไร้ประโยชน์จริงๆเลยไม่น่าฆ่าเลยโอ้ ไม่มีโอ้โหมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอครับ Surprise motherfucker โอ้ยเจอคนต้องเจอปืนแล้วล่ะจังหวะนี้โป้งยิง AW ไปใช้ความเร็วแฟลชสูง ในการวิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนียิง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  ยิงยัดเข้าไป ใส่เข้าไปโป้งไม่โดนโป้งไม่โดนโป้งโดนยิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิง ยิงเข้าไป เอาเข้าไปทุกวิถีทางระเบิดข้างหลังเสือกชิบหายแล้ว วิ่งหนีสิครับรออะไรจังหวะนี้ หนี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  หนีด่วนเอวิ่งเอเอวิ่งเอเร็วเร็วเร็ว วิ่งเข้าบ้านเลยวิ่งเข้าบ้าน หาปืนชาร์จหาปืนชาร์จเดี๋ยวมันมา หาปืนชาร์จจังหวะนี้ เก็บของไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงไปเจอคนตรงนู้น ยิงยิงยิง ยิง แค่นั้นแหละมาพากย้อนหลังเฉยๆไม่รู้ตอนเล่นมันไม่ได้ยินเสียงก็ไม่รู้ มาพากย้อนหลังเลยตื่นด้วยโอ้โห รอดักคนเลย น่าไง AW กระโดดปูด ปังปังปังตั้งตั้งไอวอลตึงๆเรียบร้อยตาย มีคนกดไลค์ด้วยเชื่อปะ นี่เห็นไหม บอกเลยโคตรตึงอ่ะ แต่ก็ยังไม่เจอปืนที่เราหาอยู่ดี วงมาแล้ววงมาแล้วเก็บของเอ้าทำไมเก็บของไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอีกไม่กี่นาทีเอง
วิ่งเข้าวงก่อนดีกว่า ของแค่นี้ก็น่าจะพอเอ้ย เหลืออีก2คนนี่หว่า
เราของมีเยอะ
เหลือฝั่งเรา1แล้วก็ฝั่งมาอ้าวเหลือ1-1แล้วจังหวะนี้ ยังไงครับผม ข้างหน้ามี airdrop เจอ AW ก็หยิบมาสิครับน้องๆ หยิบมาเรียบร้อย ไปบวกคนกันเลย
เราวิ่งเร็วเจอกระโดดสูงไปสิครับผม ยิงไม่โดนจังหวะนี้ยังไง ยิงยิงเข้าไป ยิงโดนเม็ดหนึ่งตายเรียบร้อย บูย่า แต่ก็นั่นแหละ อัดทั้งคืนไม่เจอปืนอันนั้นเลย เวลาหาไม่เจอเวลาไม่หาแม่งเจอได้เจอดี ไม่อัดคลิปเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับน้องๆก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็อัพตัวละครไปเรื่อยๆ นี่ก็ต้องไปละ bye bye เก็บของ รับของ สรุปภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จหาปืนแมวยากมากๆเลยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย